เอ้า คือบ่มีคนน่ะบัดนี้ สบายดี สามคนเบิ่งเนาะ เข้ามาแล้วก็ทักทายมดดำได้เด้อจ้ะเนาะ ลองเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง สิเป็นคือรอบก่อนอีกบ่ <laughs> อยู่ๆ ก็เด้งออกเองเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งอีกก่อน ถ้ามันเด้งออกอีกก็คือมันบ่ได้อีกเนาะพี่น้องเนาะ มดดำก็แจ้งไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สบายดี สวัสดีหกคนเบิ่งเนาะ เข้ามาแล้วก็เม้นทักทายมดดำได้เด้อจ้ะเด้อ สบายดี โดย สบายดีเด้อสาวกุ้ง บ่ได้เฮ็ดงานติ สวัสดีครับสาวมดดำ โดย สบายดีเนาะ หนุ่มนานอนหนาว
โทษนะครับพี่ เดี๋ยวรบกวนคุยกับเขาให้หน่อยได้ไหมครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ของพี่นี่ให้ออกวันไหนพี่ ของพี่มีอะไร ขอดูบิล ค่ะ ฟังอยู่ค่ะ อันนี้ที่ออกบิลให้ลูกค้านี่คือทางโรงงานนะคะ ลูกค้า หนูก็แจ้งที่ลูกค้าให้หนูมานะคะ อันนี้หนูจะขายหน้าร้านนะคะ ที่อยู่ที่พี่ให้หนูมา หนูก็แจ้งเขาตามตรงปกหมดทุกอย่าง มันจะผิดยังไงเนาะ
ไม่ใช่เหรอ คิดว่าเขาเป็นอะไร ไม่รู้ หน้าเหมือนเลย หน้าเหมือนเลย
ใช่ คนที่มาซื้อเขาก็ให้ที่อยู่มาแบบนี้ หนูก็ส่งให้ที่โรงงานแบบนี้ค่ะ ขอดูไลน์เนาะ ไลน์ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่านะคะลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าลองโทรไปตามเบอร์นี้ก่อนได้ไหมคะ เพราะว่าหนูขายหน้าร้าน แล้วหนูก็ส่งงานให้ทางโรงงาน แล้วก็จะลบไลน์ออก ลบข้อความออกหมดเลย แต่ถ้าโรงงานอาจจะมีข้อความเก่า อาจจะมีข้อมูลเก่าอยู่ ลูกค้าลองสอบถามทางโรงงานได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ขายหน้าร้านก็ส่งให้โรงงานทำให้ ก็ลบออก หน้าร้านไม่ได้ค่ะ คือหน้าร้านจะมีหน้าที่ขาย แล้วก็จะส่งที่อยู่ให้ทางโรงงานออกบิลให้อีกทีหนึ่ง อันนี้จัดส่งก็โรงงานเป็นคนจัดส่งให้นะคะ จ้ะ เดี๋ยวพี่คุยกับโรงงานดูนะคะ จ้ะ จ้ะ
ครับครับ
นี่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ให้เขาโทรตามเบอร์นั้นเลยค่ะ ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง ลูกค้าคุยนำเนาะ ฟังเอาเด้อ ฟังหยังสาวกุ้ง <laughs> ฟังข้อยเว้าไทยน่ะติ สบายดีเด้อ เข้ามาแล้วก็เม้นทักทายเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นข้อยหยุดเด้สาวกุ้ง มาหาข้อยบ่ ทำงาน ทำงานอยู่ เอ้า เฮ็ดงานอยู่คือได้เปิดข้อยสาวกุ้ง เฮ็ดหยัง ซักผ้าอยู่บ่ อันก็เงียบเนาะสาวกุ้งเนาะ เบิดมื้อขายได้เงิน 400 เมื่อยแล้วจักสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> นั่งเงียบนั่งเหงาอยู่ มื้ออื่นข้อยหยุดเด้อสาวกุ้งเด้อ ว่างเด้อ เจ้าสิมาหาบ่ <laughs> ก็บ่ได้ไปไสดอกเนาะ หยุดผู้เดียว แต่ปกติหยุดกับหนูเล็กก็น่าสิได้ไปกับหนูเล็กอยู่ แต่นี่หยุดผู้เดียวจักสิไปไส ก็สินอนพักผ่อนอยู่ห้อง สบายดี สวัสดีแปดคนเบิ่งเนาะ เข้ามาแล้วก็เม้นทักทาย กดไลค์กดแชร์ให้มดดำแหน่เด้อจ้ะเด้อ แอบ แอบ แอบเจ้านายติ <laughs> สบายดีสาวมดดำ ทำงานอยู่คนเดียวใช่ไหม สู้ๆ ให้กำลังใจ หัวใจสามดวง รักคือเก่า โดย สบายดี เฮ็ดงานคนเดียวเนาะ เฮ็ดผู้เดียว ขายผู้เดียว นั่งผู้เดียวพร้อม <laughs> อิหยังนะ เหนื่อย เหนื่อยสิตายแล้วบ่สาวกุ้ง <laughs> เหนื่อยจะตายแล้วบ่ บ่เมื่อยดอก อดเอาเนาะ เจอกันในฝัน เจอกันในฝันบ่ <laughs> สาวมดดำขายอะไรครับ ขายอะคริลิกจ้ะ ขายเป็นอะคริลิกจ้ะ ຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ລູກຄ້າໂທມາເລື່ອງບິນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມີອອກບິນບໍ່ຖືກ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ ເຂົ້າມາແລ້ວກໍເມັ້ນທັກທາຍ ກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ໃຜແດ່ໄປລອຍກະທົງແລ້ວໄດ້ຄູ່ໄດ້ຄຽງກັນມາບໍ່? ເວົ້າສູ່ມົດດຳຟັງແດ່. ມົດດຳໄປສາມກໍມາສາມຄືເກົ່າ <laughs> ບໍ່ມີຫຍັງເພີ່ມເຕີມ. ໄປສາມກໍມາສາມຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະຊິແຈ້ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄວ້ນຳເດີວ່າ ຖ້າມັນເດ້ງອອກອີກ ຄືມັນຊິບໍ່ໄດ້ອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານມັນເດ້ງອອກອີກຄືຮອບກ່ອນອີກ ຮອບໃດກໍເດ້ງ ສອງສາມຮອບກໍເດ້ງອອກເນາະ ຈັກມັນເປັນອີ່ຫຍັງ. ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຄູ່ໄດ້ຄຽງກັນມາລະບໍ່ ໄປລອຍກະທົງ ຜູ້ໃດຍັງບໍ່ມີຄູ່ເນາະ <laughs> ບອກຂ່າວ ບອກຂ່າວມົດດຳແດ່ ຜູ້ໃດເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ໄດ້ຄູ່ກັນມາບໍ່? ຄືງຽບກັນແທ້ນໍບາດນີ້ ກິນເຂົ້າທ່ຽງກັນແລ້ວບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຈັກໂມງແລ້ວນີ້? ບ່າຍ 2 ມົດດຳເຮົາກໍກິນເຂົ້າໄປຫວ່າງຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າທ່ຽງ ເຂົ້າເຊົ້າ ເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນເລີຍ. ເອົ້າ ໄປໃສເບິດລະນໍ? ໄປນອນກັນເບິດລະບໍ? <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ຢູ່ພາກໃດກັນແດ່? ຝົນຕົກບໍ່? ໜາວບໍ່? ຢູ່ທາງກຸງເທບ ມົດດຳວ່າຢາກຊິເຢັນໆແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ອາບນ້ຳຍາມມື້ເຊົ້າ ບໍ່ຢາກອາບລະ ມັນເຢັນ ມັນຊິເຢັນໆໜາວໆລະ. ເອົາ ດຸດດົງ ດຸດດົງ ໄປໃສກັນເບິດເນາະບັດນີ້ເນາະ ອອກໄປໃສກັນເນາະ? ບັດມື້ <laughs> ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ ໄອ້ໜຸ່ມນານອນໜາວ. ບັດມື້ມັນເດ້ງອອກລະ ພັດມີຄົນເຂົ້າມາເບິ່ງຫຼາຍເນາະ ບັດມື້ມັນບໍ່ເດ້ງພັດບໍ່ມີຄົນເນາະ ຈັກໄປໃສກັນເບິດ ບຸນດຸດດົງ ດຸດດົງແລ້ວ. <laughs> ເອີຍ ໄປໃສກັນເບິດແລ້ວ? ສາວມົດດຳพูดไทยชัด แถมยังพูดเพราะกับลูกค้าแบบนี้ ขอให้ขายของได้เยอะๆ ทุกวันนะครับ แล้วก็อย่าลืมทานข้าวเที่ยงด้วยครับ ໂດຍ ສະບາຍດີ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າເດີ. ກະເວົ້າມ່ວນໆເນາະ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ຊື້ຂອງ <laughs> ແຕ່ເວົ້າມ່ວນຍັງບໍ່ມີລູກຄ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັກລູກຄ້າໄປໃສເບິດ.
เอ้า แม่นหยังล่ะบัดนี้ อ้าว พี่น้อง เจ้านายโทรมาหยังล่ะ พี่น้อง เอ้า คือหลุดลงเหลือสองคนหนึ่ง แม่นสิได้ออกซะอีหลีแล้วซะบ่นี่น้อ สิได้เวลาใดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิมีคนเบิ่งหลายเนาะ ไปไสกันเบิดแล้วเนาะจ้า สาวกุ้งยังอยู่แต่เจ้านี่บ่ กายนั้นออกไปเบิดแล้ว จักไปไสกันเบิดแหละ ข้อยก็บ้าๆ บอๆ คือเจ้าสาวกุ้ง คิดจะขึ้นยามใดก็ขึ้น ขึ้นลองเบิ่งอีกว่าย้านมันบ่อันนี้ ข้อยละ อิหยัง เอิ้นแนวเว้า ข้อยละเบิดแนวเว้าว่าติ <laughs> สาวกุ้งก็ยังอยู่ สาวกุ้งก็ยังอยู่ ไอ้หนุ่มนานอนหนาวก็เหลือสองคนนี่แหละ ไอ้หนุ่มนานอนหนาวกับสาวกุ้งนี่ล่ะ บ่มีคลิป บ่มีคลิปคือกัน สาวกุ้งบ่มีคลิป แล้วก็จักสิเว้าอิหยัง บ่ ก็บ่ไปไสอีก ยังอยู่ มีแต่มื้ออื่นนี่แหละสิหยุดงาน หยุดก็จักสิไปกับไผเนาะ บ่มีหมู่ไปก็สิได้นอนอยู่ห้องคือเก่าแหละสาวกุ้งเอ้ย จักสิไปไส กินก็จักสิกินอิหยัง <laughs> เบิดคำสิเว้าแล้วเนาะ เบิดคำสิเว้า ติมีแต่เบิดคำสิเว้า จักสิว่าแนวใด จักสิฮอดไสดอก สาวกุ้งเอ้ย สิเป็นตาผ่านกฎผ่านเกณฑ์นำเพิ่นอยู่บ่ มาฮอดขั้นนี้แล้ว เพราะว่าบ่ได้มีคลิปลง ห่างหายไปหลายมื้อ แล้วก็โทรศัพท์ก็บ่เป็นใจแหน่ สาวกุ้งเอ้ย เห็นบ่ ไลฟ์แต่ละรอบอยู่ซื่อก็เด้งออก มันเป็นญ้อนหยัง ผ่าน ผ่าน ยามใดล่ะ จักยามใด เห็นคนอื่นผ่านก็ดีใจนำเขาอยู่เด้สาวกุ้ง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเจ้าของจักสิผ่านหรือบ่ผ่าน ช่วงแรกๆ ก็คือๆ อยู่ พอไปๆ มาๆ นี่จักจั่งใดบัดนี้ อย่าสิลงทุนหลายเด้อ ลงทุนลงแฮง ลงแบบว่า ลงทุกอย่าง ลงทุนลงแฮง ลงทุกอย่างอีหลีสาวกุ้ง เพราะว่าเนื่องจากว่าข้อยน่ะเป็นคนบ่ค่อยได้ไปไสมาไส พอได้เฮ็ดคลิปจั่งว่าจั่งได้ไปหั้นไปนี่ เห็นบ่ล่ะ ซึ่งไปนั่นไปนี่แต่ละเทื่อมันก็ต้องลงทุนเนาะพี่น้อง ลงแฮงพร้อม ลงทุกอย่าง สบายดีโดย สบายดีเด้อเอื้อยทิพย์ เป็นจั่งใดเนาะเอื้อยทิพย์ ทางบ้านเฮาหนาวแล้วบ่ ก็บ่จักสิเว้าหยังเนาะ คนเบิ่งกะหลาย เอ้า เว้าหยังก็เว้าเนาะอ้ายเนาะ แม่นๆ ไม่มีใครไปด้วย แม่นบ่น้อ แม่นจ้า บ่มีไผไปนำ หยุดผู้เดียว หนูเล็กก็บ่ได้หยุด อีกอย่างหนูเล็กก็อยู่อีกสาขาหนึ่ง อาทิตย์หน้าหนูจั่งสิมาสาขานี้ เงียบเนาะ หยุดก็จักสิไปไส จักแม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ จักข้อคงข้อความ คิดฮอดบ้านบ่สาวมดดำ คิดฮอดอยากเมือแรงตอนนี้ แต่เมือบ่ได้ <laughs> ถ้าอยากติดปีกคือนก คันติดปีกคือนกได้ก็สิติดปีกบินเมืออยู่เนาะ ข้อยตั๋วไปกินข้าวก่อน อ๋อ กินข้าวเที่ยงบ่สาวกุ้ง ได้ ๆ ๆ ข้อยก็กินไปหว่างหนึ่งนี่ กินแล้วก็ขึ้นได้ ขอบใจหลายๆ เด้อ เข้ามาทักทายสาวกุ้ง กินข้าวแล้วก็ขึ้นมาลองไลฟ์เบิ่ง มันเงียบเนาะ เบิดมื้อขายได้เงิน 400 พี่น้อง <laughs> สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เมื่อย เมื่อยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ สาวกุ้งบ่เอิ้นอ้ายหนุ่มนากิน นอนหนาวกินข้าวนำบ่ เพิ่นหาผู้กินข้าวนำอยู่ <laughs> เอิ้นไปกินข้าวนำแหน่ ไปแล้วบ่ ฝากกดไลก์กดแชร์นำเด้อ คลิปก็บ่มีลง ก็สิได้แต่ไลฟ์สดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้จักจั่งใดดอก เอ้า บ่มีผู้พาไปเนาะพี่น้องเนาะ หยุดงานก็หยุดคนเดียว บ่ได้หยุดทุกช่วงจังหวะ เขาหยุดพอได้ไปนำเขาเนาะ พอได้มีหมู่ไป เป็นจั่งใดคือบ่มีไผเว้าเรื่องคู่เคียงไปลอยกระทง ได้คู่ได้เคียงกันมาบ่ หรือว่าไปหาเอาในงานลอยกระทงได้กันบ่ หรือว่ามีไปแล้ว แสดงว่ารอบนี้ได้โดนเด้นี่ มันบ่เด้งออกพี่น้อง ฟ้าวเข้ามาเด้อพี่น้อง เอ้า ไปไสกันเบิดน้อ เหลือแต่อ้ายหนุ่มนานอนหนาวแหละเนาะ สาวกุ้งก็ออกไปแล้ว กินข้าวว่าซั่น ข้อความเขาพี่น้อง จักข้อความหยังดอก เบิดมื้อข้อความ ผมก็เฮ็ดอื้อๆ คือคนตื่นนอนนี่เนาะ <laughs> เอ้า หลุดลง หลุดลงแล้ว บ่ได้ไปครับ บ่ได้ไปครับลอยกระทง แม่นไปก็บ่ได้มาดอกสาวมดดำ เอ้า ไปไสสิบ่ได้ คนหลายหลาย หาเอาโลดอ้าย ได้ เจ้าบ่ลองไปเบิ่งเนาะ ไปแล้วก็หามาเบิ่ง คนหลายอีหลี มันต้องมีเนาะอ้ายเนาะ <laughs> เอ้า ลดลง ลดลงเนาะ <laughs> เฮ้ย เป็นจั่งใดพี่น้อง นอนหลับกันแล้วบ่ หรือเฮ็ดการเฮ็ดงานกันบ่ นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเนาะ ว่าหยังนะ อาจจะบ่หายากแล้ว หาแฟนยังหายากกว่าอีก <laughs> หาเอาอ้ายเอ้ย มันบ่ยากดอกหาแฟนอ้ายเอ้ย มันบ่ทันฮอดมื้อ สบายดีเด้อ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เบิดมื้อมีลูกค้าเข้ามาร้านอยู่สองคนเนาะพี่น้อง คนหนึ่งก็ซื้อ 400 แล้วก็คนที่สองก็บ่ซื้อ แล้วก็บ่มีคนเลย แล้วก็นั่งเงียบอยู่ผู้เดียวเนาะ ก็เลยว่ามาลองไลฟ์สดเบิ่งกันนะ มันสิได้แล้วบ่ มันสิบ่เด้งบ่ เกิดมาอยู่คนเดียวครับ อ้าว บ่อยากมีคู่แหน่บ่อ้าย <laughs> อยู่คนเดียวมันก็หนาว แต่ว่ามันสิฮอดยามหนาวแล้วอ้ายเอ้ย จะฟ้าวหาคู่เด้อ พะนะ ชื่อยูทูบเพิ่นชื่อหนุ่มนานอนหนาวพู้นน่ะ งຽບเนาะ เงียบทั้งคนเบิ่ง เงียบทั้งลูกค้า ให้เว้าอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้อง เอา หลุดลง หลุดลง ไปไสกัน ทักทายได้เด้อจ้าเด้อ เหลือสองคนหนึ่งบัดนี้ <laughs> อ๋อ บ่าวกี้ เบิ่ง บ่าวกี้ครอบครัว เดี๋ยวเด้อ เอา ข้อความหยังเข้าอีกแล้วบัดนี้ บ่าวกี้ครอบครัวอินดี้ อ๋อ ก็เบิ่ง